ฝากกดติดตาม แล้วตามด้วยกระดิ่งครับ
ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับ เช้าๆหนาวๆบรรยากาศคือหนาวเราครับนอนผมก็ตื่นน้ำบ่ทันอาบดอกพี่น้อง หนาว ครับ นอนตื่นขึ้นยายแต่ดำบอกว่าไม่ให้คลิปเมคลิปว่าสัตว์ <laughs> จากคนได้ยังกิน ไปไปเบิ่งกันครับพี่น้อง เดี๋ยวแต่ดำเจ้าได้ยังกินเนี่ย
อ่อมเนื้อหมูจ้า
ออมเนื้อหมูว่าสันครับเอามาเบิ่งกันออมเนื้อหมูพี่น้อง ออมหมูอันนี้ไม่ยังเพิ่งมีครก
แจ่ว
ออมหมู แล้วก็แจ่ว แจ่วพริกดิบ ยังวะนี่ครับโอ้ แจ่วปลาร้าบองพริกดิบข้าวเหนียวทอดเต็มติ๊บพี่น้องขาวจันพูนขาวจันพันข้าวเหนียวก็เรียอะไรอยู่ครับ ข้าวเหนียวไม่เท่ามาให้แน่ อะไรกัน พี่น้องมาได้ทางหนองหานแน่ครับ อ่ะเดี๋ยวจังมาเบิ่งมาอยู่มากินน้ำกันครับพี่น้องมาแล้ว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 บาดนี้มาครับ แก้วปลาแดกครับนี่ยังนี่เถ่าแก้วพริกดิบบ่
แจ่วพริกดิบ
แก้วพริกดิบมือนี้ยายจะดับบ่ทันอาบน้ำบ่ทันออกกล้อง <laughs> หัวฟูครับ วันดีพี่น้อง เอฟ ซี เน้นด้วยเสียงนะยัง
สวัสดีค่ะ
คุณน่ะสวัสดีค่ะว่าชัดครับ <laughs> เบาๆอีก อืมอ้อมหมูพี่น้อง อ้อมปลาแดกหินที่เก่าแล้วพี่น้อง กินกับสั่งอุ่นมา อืม คือมันแสบแต่เท้า
เนี่ย
ข้าวเหนียว น้ำพระอาบด้วยครับยังใส่ชุดนอนเก๋ๆอยู่ครับเนี่ย จำมันบานรถไปเกี่ยวไปแดก เดี๋ยวพี่พี่น้อง มาเด้อไทยไพศาลมา กินข้าวกันมื้อเช้า หนาวๆ แก้วพริกดิบต้องจำมันบานพี่น้องมันค่อยเข้ากัน แซ่บเลย น้ำออมหมูใช่ ออมหมูด้วยครับเป็นออมหนูดิ อืม แซ่บเนาะ ถือเลยครับกล้อง ทำขอยังไง โฟกัส แก้วพี่ดิมให้พี่น้องมึงก่อน กูอยู่ทั้งพี่น้อง เอฟ ซี มาเด้อ บานๆจำต้องจำบานๆจะเห็นเอาหน่อยเนี่ยอยากเสลด หนาวแม่นครับตื่นเช้าขึ้นมาจังก็ได้ ฮ้อนก็อยู่ยากหนาวก็อยู่ยากนะพี่น้อง เศรษฐกิจแบบสิตายพอดี เจ้าซื้อหมูสิ
ถือว่าใจ มันลดกัน ใส่สองปิดเลย
หึ
ก็จะกดแล้วไม่สองปิด
ต่อไปทางอุ้ยกับคงที่ ถ่ายคลิปให้เบิ่งสู่เช้าครับ ให้มื้อใดตื่นขึ้นทันก็ได้ถ่ายล่ะครับ มีคนเฮ็ดกับข้าวแล้วครับทางอุ้ยสิ ถ่ายคลิปเนี่ยอยู่ในกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามนะครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม
เป็นกำลังใจกันเนาะ
ตามด้วยกระดิ่งครับ
แวะเขามาเบิ่งหน่อยๆก็ได้ดอกพี่น้อง บ่ต้องเบิ่งหลายเบิ่งน้อยๆ สำเนียงตาเบิ่งเบาๆ บ่มักก็ บ่ต้องเบิ่งก็บ่เป็นหยังครับ อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเอ้ย ช่างโอเฮ็ด YouTube มาหลายปีเลยครับ แต่ว่ายอดวิวบ่ค่อยขึ้นไปในช่วงนี้ ช่างโอเฮ็ด YouTube มา สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีแล้วครับ เขาไปเบิ่งวันวันที่ช่างอูติดตั้ง YouTube ได้ ให้ก่อนหมู่ขี้กระตึก พวกนี้ เขาไม่ได้ก่อกระแสเนาะน้องคนพูดก่อกระแสข่าวแกก่อกระแสยังเนี่ย เขาเฮ็ดสองมือเขาก็ได้ <laughs> ได้สามสี่หมื่นแล้วแต่อุ้ยมาเหยียบยี่สิบปีถ้าอุ้ยเขาก็ได้สองหมื่น <laughs> สองหมื่นคน สองหมื่นกว่าแต่ว่าเป็นยัง เขาบ่ได้ไปก่อกระแสบ่ได้เขาว่าไปได้เขาเอาสไตล์ของเขาเนาะ โพงผางกินโชว์แบบหน่อยๆเบาๆให้ เอฟ ซี พี่น้องทั้งเมืองนอกเมืองนาเบิ่งแค่นั้น บ่ต้องไปใส่ใจยังครับ นี่ครับ เล่น YouTube มาหลายแล้วมาโดนปีแล้วครับ ผลเตเต โอ้เตโดนแล้วครับ อืม แซ่บ การเฮ็ด YouTube เนี่ย พวก ที่เขายอดวิวยอดยังไปหากันเขาอยากได้ยอดเนาะ แล้วก็ ผู้ใดยอดกดติดตามได้เขาก็ ไปหากันไทยแต่ว่าทางอุดไปว่าเป็นไหมครับแบบนั้นเป็นบ่เป็น เป็นคนที่ทรนงอยู่เนาะ ถ่าย YouTube ตั้งแต่สมัยโทรศัพท์ไอ้โมบายพุ่นเนาะ จักปีแล้วมุเจ้าว่ากันยี่สิบกว่าปีแล้ว ไอ้โมบาย ซีเมนต์พุ่นเนาะแต่ไทย
ขำเนี่ย
หึ
ขำ
หำหึ ยิ้มแล้ววะ เมียบ่พร้อม เราบ่ทันอาบน้ำพี่น้อง ก็บ่อยากให้ มันพระเอกของ งานในรถ ครับ ข้าวเหนียวอ่อนๆพี่น้อง นี่เขาจะแดงเขาแม่
เนี่ย
แบบพริกอ่อนครับ อืมหอมแม่งครับ โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย หอมปลาแดกหินๆเนาะเอากระดาษที่ดูไม่เสร็จน้ำนี้ด้วยครับ มีสองแก้วบวกกันแก้วปลาแดกในหมูแก้วบักพริกดิบ แก้วปลาแดกครับ หอมแมงดาแก้วปลาแดกอะไร โอ้เผ็ดจ้ะพี่น้องเลย เออจริงไหมว่าออกกล้องกระจกขับเขาให้ได้ไหม กูจะใส่ซะ จำมาจำคอยครับต้องจำบานๆปุ๊บ ย่อยๆเนี่ยบางทีก้อนครับแซ่บแซ่บ อืม เอาพี่น้องมา
ประมาณนี้
แซ่บเลย หอมปลาแดก
มันมีไผตู้ได้ไง
ฮะ
หาไม่มีไผตู้ได้
โอ้ใส่ผักอีตูจังสิเนาะ แซ่บแล้วสิ ฮ้อน ลูกชายก็ไม่ตื่นจะไปบุญเนี่ย เล่นแต่เกม ปลาอาหารมีด้วยครับเปิดน้ำนะ อืม
อิ่มติ
ถือไทยเสร็จแล้วพี่น้องพี่น้องบ่ไล่ตาตัวครับโฟกัสแล้วกิจโฟกัสกับเขาให้เบิ่งเลยพี่น้อง บ่ไล่ตาเนาะ โอ้ ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามครับตามด้วยกระดิ่ง จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ของทางอุดเนาะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ